สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะอ่านมังงะเรื่องเทพบุตรแวมไพร์นะคะ ตัวนี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยเมียวเมียวเมียว <laughs> แปลกจัง ปกติกาลิชอบเล่นกับคนนะ ทำไมวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ย ช่างเถอะ เฮนรี่ หนูหิวหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กินสักหน่อยนะ ดีจัง พี่สาวต้องทำอร่อยแน่ๆเลย เสร็จแล้วลองกินสิ เอ๊ะ พี่ฮะ จู่ๆผมก็ไม่หิวแล้วล่ะ ผมจะไปนอนแล้วนะ ฝันดีฮะ เจ้าหนูนี่กล้าดูถูกฝีมือฉันเหรอเนี่ย แหวะ ช่างเถอะ ฉันก็จะไปนอนเหมือนกัน หิว หิวจังเลย หิวจัง แหวะ รสชาติประหลาดจัง เหมียว เอ๊ะ เด็กไปไหนแล้วล่ะ เหมียว กาลิ เฮนรี่ หนูอยู่ไหนน่ะ พี่ฮะ พี่สาวฮะ หนูกำลังกินอะไรอยู่เหรอจ๊ะ เฮนรี่ ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเอาออกมาเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ มันเปรี้ยวๆเหมียว เหมียว <sighs> ใครเขากินซอสมะเขือเทศเปล่าๆกันเล่า เดี๋ยวพี่ไปเอาขนมปังมาให้นะ ฮะ ขอบคุณนะฮะพี่สาว บ้าจริง นี่ไม่ใช่เลือดงั้นเหรอ วันต่อมา ซื้อคนที่สองครึ่งราคา คนละ 9.9 เหรียญ ซื้อคนที่สองครึ่งราคา ดูน่าอร่อยจังเลย พี่สาวครับ อันนั้นคือ นี่คือไอศครีมโคนจ้ะ ไม่เคยกินอีกแล้วเหรอ ผมไม่เคยกินเลย เขาสำหรับสมาชิกในเผ่าพันธุ์อันโดดเดี่ยวนี้ ของแปลกประหลาดนี้ ผมไม่อยากกิน ก็คงไม่ได้แล้ว อ่ะ นี่ซื้อมาให้แล้วจ้ะ ตอนไปออดิชั่นกับพี่ก็ต้องทำตัวดีๆด้วยนะ โอเคฮะ ขอบคุณฮะงำงำงำอะไรน่ะ นี่ใช่คริสที่เป็นซูเปอร์สตาร์หรือเปล่านะ เธอก็มาออดิชั่นด้วยเหรอ โห เด็กอะไรน่ารักขนาดนี้เนี่ย มานี่มา ไม่ น้อย เด็กบ้า นี่เธอรู้หรือเปล่า ว่าชุดฉันน่ะแพงขนาดไหน ก็คุณมาโดนตัวผมก่อนนี่ฮะ แล้วคุณก็ทำไอศครีมผมตก คุณต้องซื้อใหม่ให้ผมด้วย เธอเป็นแม่เด็กใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ชุดนี่นะคอลเลกชันล่าสุดของกุชชี่เลยนะ ฉันไม่ใช่แม่เด็กค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เด็กไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ 180,000 จ่ายมาซะ ก็จบไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย